สวัสดีครับอยู่กับ เรานี่นะครับวันนี้ก็อยู่กับมาเอ้ยไม่ใช่มาครับผมวันนี้อยู่กับ pokemon light platinum นะครับโอเคก็ part นี้จะไปลุยยิมผีนะครับลงกับ ลงกับบนขวาโอเคก็ part ที่แล้วหลังจากที่บอกว่าจะเอาไอ้นี่เซาดุนนะครับหรือว่าจะเอา แกงก้าก็ไม่มีใครคอมเมนต์เลยโอเคผมก็จะเลือกเองก็คือจะเอาแกงก้านะครับโอเคจะไปสู้ยิมผีเลยแล้วกันก็คือ ลง อ้าว ลง กับ มีคนอยู่ หรือเปล่า ใช่มีคนอยู่นะครับ โอเคเราต้องสู้คนนี้คนเดียว ลงกลับบนขวานะครับ จงจำเอาไว้ไม่ว่าเรียนที่ไหนลงกลับบนขวา ใบแล้วกันผีน่าจะแพ้ โอเคชนะนะครับผมนี่ชนะผีจะแพ้ โอเคฮันเตอร์ผีน่าจะแพ้เหมือนเดิมนะครับลงกลับบนขวาเนี่ย ไปดูเวิร์กตูมานะครับ โอเคผีแพ้หมด ครับ ความจริงอยากได้ผีตัวนี้มากกว่าเดี๋ยวให้ดู ลงกลับบนขวา ต่อไปตัวอะไร ลิฟบูมโอเคฆ่าตายหมดแหละ ลิฟบูมอ่านทนได้หรือเปล่า ทนได้เว้ย ใช้งักอีกตายไปซะ โอเคชนะแล้ว โอเคครับ ในคลิปนี้คงเสียงตับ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 นะครับกดรัวขนาดนี้ โอเคปะบนขวาโอเคถึงแล้วนะครับยิมผีเซฟเลย ลงกลับบนขวานะลงกลับบนขวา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 โอเคนะครับ เข้าใจกันของแกแกงก้าแม่งเท่แบบ ชอบ โทมัสนะครับลีเดอร์ชื่อโทมัส โทมัสทอ 35นั่นแหละ สู้โอ้โหเลือดโอ้ชนะจะตายเถอะ โอเคตายไปตัวหนึ่งนะครับเหลืออีก2ตัวใช่ไหม เนี่ยตัวนี้อยากได้ตัวนี้ เนี่ยอยากได้ตัวนี้นะครับที่ชอบอ่ะเหมือนแม่มดเนี่ยเหมือนแม่มดอ่ะเอ้ยแม่มด โอ้ใบลบไป5บิ๊ก ไม่รู้อ่านว่าอะไร ใบมั้งอ่านใบแล้วกันตามใจ ถ้าอะไรตามใจผม อัทอนิชนะครับชะงักด้วย ไหลใบใหม่สแปรไม่มีผลแล้ว โอเค ไม่มีคนแล้ว โอเคตัวต่อไปก็เป็นอะไรโอ้โหดักนอนะครับตัวนี้ก็ คือตัวนี้ก็เท่อยู่นะครับแต่อยากได้แกงก้ามากกว่า ไม่รู้อยากได้แกงก้า ไม่รู้จะเลี้ยงโปเกมอนภาคแรกอะไรแยะนะครับ แต่อยากได้แกงก้าชอบ มันเท่มันเป็นผีที่ดูคลาสสิกที่สุดในเกมในโปเกมอนเลยนะครับ เพราะมันโผล่มาตัวแรกไงเลยดูคลาสสิกสุดนี่ครับตัวเนี้ย มันแบบเท่อะเกงก้าผีคลาสสิกอะ ยังล่อยังล่อตีก็แรงนะครับ ชอบอะตัวนี้นะครับ เหมือนปิ๊ปปี้เลย ปิ๊ปปี้ก็คือคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับ ชอบเกงก้ายิ้มด้วยที่ได้ตังค์1,600 ขี่ได้ไปเอาไปเลยอะไรไม่รู้เบเกสโกสแบชเดี๋ยวก็จะทำให้ใช้ท่าสเตงดันหินได้ TM30 Shadow Ball ใช่ไหม ใช่นะครับโอเคก็ไปกลับเถอะ โอเคกลับเลยเนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยเนี่ยโอ้โห อยากได้ตัวเนี้ยเป็นคนชอบเลี้ยงโปเกมอนแปลก จับได้ไหมจับไม่ได้ จะจับได้ไงโอเคความจริงเราสามารถนี่ครับ เราสามารถเข้าไปในไหนวะ เนี่ยในนี้นะครับก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับต่อแต่ว่าผมไม่เอาอะ part นี้เอาแค่สู้ยิมผ่านพอนะครับ ก็ผมว่า นะครับแล้วก็กะจะไปเวลนี่นะครับเวลในคลิปนี่แหละนะครับเซาเชดุนนะครับโอเค ก็เอานี่แหละบัสซิเคน take เลยฟิกคอร์บาสซิเคนใส่ฟิกคอร์ละกิฟดิ กิฟใหม่ บาสซิเคนตัวที่เวลตัวแรกกับเวลน้อยสุดแล้วตอนนี้ item กิฟห้อง item เทไอ โอ้ อยากได้ Thunderstone นะครับ item take กิฟทำมา โอ้ยโอ้ย take สิครับ อ้าวมันไม่ใส่ไลบอนอยู่เลย item กิฟ ความจริงไม่ใส่พี่เชงแต่แรกแล้ว โอเค item กิฟใหม่กิฟ ฟูฮิวโพ โอ้ย item กิฟ EP แชร์โอเคกว่าจะใส่ถูกนะครับ โอ้ย ร้อนมือ เมื่อกี้ได้อ่านไหมครับไบโอมเซเวลนะครับไบโอมสกายบ็อกนะครับโอเคก็ มา อยู่สักนิดชีวิตยั่งยืน โอเค Nice day โปรเท่าไหร่มันจะอากายล่างนะ20 กว่าบ้างนะเท่าที่จำได้นะครับ เฮ้ยตรงนั้นมีของอยู่เข้าไปยังไงเข้าไปยังไง หลายคนถามเข้าไปยังไง เข้าอย่างนี้ไง ได้ super potion นะครับ ต้นไม้เหมือนกันกันอยู่เลย นี่ก็มีของอยู่ มีที่เวลตรงนี้นะครับ เทียม05อะไรก็ไม่รู้โอเคตรงนี้มีคนอยู่ด้วย ตรงนั้นเป็นที่กั้นอยู่นะครับ ตรงนี้มีของอยู่อะไร ดีเฟล กันโปเกมอนในย่าโอเค โอเค สลิปเปอร์แถวนี้เป็นพวกดงมันก็มันพลังจิตนะครับงั้นก็ไบใส่เลย นะครับ สลิปเปอร์นี่ก็เท่ดีนะ แต่ไม่เอาอ่ะมันดูยังไงยังไงอยู่นะครับแต่เดี๋ยวถ้าเจออีกครั้งเดี๋ยวจับอ้าวตัวนี้เหรอสปองเอาไงดีจับดีไหมลาพิสปินดูดิ ไม่ตายจับให้ เฮ้ยไอตัวนี้ก็ผมว่ามันก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะไม่เคยใช้นะก็จับมาแล้วนะ อ้าวกำคิดเข้าฮิตอีกช่างมาแล้วนะ ชาวดุนได้เวลแล้ว ตัวนี้จับมาแล้วกลิม วัตถุเผาใส่แม่ง15เวลน้อยแท้ โอเค ตัวอีกคราวนี้เป็นแมวเนี่ยผม พรไลออนพรอนพรอนนะครับ แต่ก็ไม่เอาไม่ที่อยากได้สลิปเปอร์นะครับเดี๋ยวหาสลิปเปอร์กัน สลิปเปอร์ไหม ไม่ใช่เอ้ยโกส แต่ไม่เอาผมจะเอาร่าง3มาเลยนะครับไป อัดวอเตอร์พอลไป เวลน้อยจังแถวนี้นะครับ เป็นไง เสาลุงยังเวลเดิมเวลเท่าเดิมนะครับ แถวนี้บึงม่อนเวลน้อยอ่ะ เวล คือว่าหาโปเกมอนจับไปด้วยแล้วกันนะครับ ลง สาวรุ่นเวล15ไม่กายนะครับไม่กาย ตัวนี้อะไรกลิมเมอร์สลิปนี่มาหายากเหรอ แจกได้อะสลิป ไว้ได้ทีเถอะ สลีฟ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  ไม่อะเนียโกะอีกแล้วเอ้ย มันไม่ได้ชื่อเนียโกะนะผมตั้งให้เอง เป็นแมวเราเรียกเนียโกะ แมวบ้านผมชื่อหมา โอ้ย โอเคจะเจออะไรไหม โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาหามอน ที่ผมอยากได้ที่หลังไม่เอาอะหาไปเลย สลิฟนะครับที่อยากได้ งั้นระหว่างต่อสู้เอ้ยเอาเท่าเดิมแหละนะครับเดี๋ยวผู้ชมไม่รู้เรื่อง ตัวอะไร อาย ตายไปทัสลิป ปวดคอครับ เสียวดุนไกลล่างไหม ไม่กายนะครับ โอ้อะไรเนี่ยแกสลี่ไม่เอาอะ อยากได้สลีป อยากได้สลีปตัวเดียวเลย เดี๋ยวจับสลีปได้ไปเวลที่อื่นแล้วครับขอสัญญา อยากได้สลีปอ่ะ เอ้ยไม่ก็ไอตัวเด้งนั่นก็ได้ มันหายากขนาดนี้เหรอ สลีปสลีป สลีปดิ อยากได้สลีปเฟ้ย อยากได้สลีป อยากได้สลีปจัง สาวรุ่นยังไม่อัพเวลนะครับ อยากได้สลีปเจอแล้วสลีป ว้ายดาวซีนะครับจับเล่นเล่นสลีปเลยไหมอ่ะประชดผู้ชม ไม่ช่วยเลือกให้ อ่ะสาวรุ่นมาตีมันมาตีสลีปกัน ดาวซีนะครับสลีป โอ้โห confusion มัน confusion ก่อน โอ้โหเข้าแค่นั้น โชคดีติดมึนนะครับ โปเกมอน และจ้า โอ้หลับอีกโอ้โหดีนะเนี่ย save แล้วกัน save ไว้ที่สล็อต2นะครับโอเค back แล้วก็อะไรดีเอา Ultra Ball แล้วกัน จับให้ติดไม่โหลดสล็อต2ไม่เอา black โอเค save slot 1จับมันด้วย Ultra Ball โหลดเป็นวิธีโกงที่ โกงนะครับ แจ๊โอเคจับได้นะครับดาวสตี โอเค ผมจะตั้งชื่อมันว่า ขออนุญาตใครอยากได้เหรียญฟรีไหม โอ้ยเกลียดมากเลยคนส่งแบบนี้นะครับเอ้ย มันไปเชื่อได้ไง มันแบบไม่น่าจะใช่มันแค่หลอกคนนะครับ ไฮสลีฟนะครับสวัสดี สวัสดีการหลับเอ้ยสวัสดีนอนหลับบอท มันส่งมาทุกกลุ่มเลยล่ะเอ้ย ไฮอะไรดีไฮดรีมแล้วกันดรีมสวัสดีความฝัน ไม่รู้เขียนดรีมถูกป่ะนะ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับดรีม ดรีม ดรีมอ่ะน่าจะถูกมั้ง ไฮดรีมโอเคได้สลีปแล้วนะครับ มอนพลังจิตนะครับโอเคไปเวลที่อื่นกัน แถวนี้ไม่ค่อยมีโปเกมอนดีๆเลยนะครับเวลไม่ค่อยได้ เป็นไว้ที่ไว้จับพวกโปเกมอนมากกว่านะครับโปเกมอนพลังจิตอะไรอย่างนี้นะครับ คนเยอะจัง เฮ้ย เข้าไปสู้กันอะไร โอ้ นี่มันไม้ช็อปนี่ว่ะ ผมมีนะ กำฟอร์กเตอร์หลับอีก โอ้ย โดนลด defense เลย เคตื่นละ ไม่เอาอะแถวนี้มอนเวลน้อย เวลเท่าไหร่มันน้อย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  โอเคปะ ตรงนี้เวลเยอะปะ13ไม่เยอะนะ ไม่เยอะน้อย กลายร่างไหมไม่กลายนะครับ เอากาเวลให้กลายร่างพอ คราวนี้เวลเท่าไหร่16โอเคน่าจะพอได้แถวนี้ ไม่แถวนี้เวลมันน้อยอย่างเลยเนี่ย Water Pulse กัน Water นะ โอเคผมจะไปที่โปเกมอนแล้วบาสเคนสวิชกับเฮ้ยไฮดีมอยู่อันนี้ด้วย item นะครับแล้วก็ take แล้วก็ item แล้วก็ give ไปสักนิดนะครับเป็น เอาแบบเวล นี่นะครับ lucky egg โอเคใส่ไป ไม่ค่อยมีมอนในไม่ค่อยมีมอนในฟาร์มเวลเลย โอเวล19จัดไว้แจมอยู่ level up หน่อยนะซาว เวล13ก็เวลไปเรื่อยนะครับ โอเค รีบ level up นะลูกนี้ใส่ตอนเข้ามายิมก็ดีนะครับ ก็เข้ายิมไปสู้ได้ไหม ใช่เดี๋ยวลองไปดูกัน double click ได้1 time ลองเข้ายิมไปกันนะครับเข้ายิมแล้วมันจะพวกลูกกระจอกมันยังสู้อยู่ไหม บาซิเคน item give amulet coin อยู่ไหน amulet coin มาลืมไปใส่กับฟอร์กเตอร์อยู่ item take item give นะครับ amulet coin ไหน อยู่นี่ไงเก็บไป ไถ่ตังคนได้มากขึ้นนะครับ ไถ่ตังคนได้มากขึ้นโชว์เหรียญแบบนี่เหรียญแห่งการนำโชคเอาตังค์ให้เยอะ amulet coin ไม่ได้เหรียญในการนำโชคหรอกนะครับ amulet แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้มีคนปะ อ้าว ไม่ได้ นะครับโอเคไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรนะครับ โปเกมอน ตอนนี้ซาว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  ซาวโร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  ไปเวลมอนโอ้ยโอ้ย ฝนตกอยู่ดีเช้าเฉยตกใจ แฮกวานแฮกวานซาว ซาวโรซาวโรฮาวาตรงนี้มีของ น่าจะใช่ใช่มีด้วย อุลตร้าบอลนะครับ ดีดี ดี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 ที ซูบามินะครับ ซูบามินะครับเป็นโปเกมอนนกนะครับ นกนางนวล โอ้ EP ขึ้น80เอง ซูบามิซูบามิเป็นโปเกมอนนกนะครับ เปลี่ยนมาจากนี้เอา นี่มาแล้วกัน เซาดุน โอ้ตนจิกเข้าไป teleport พระไม่ เซาดุนนี่ใครร่างเวลไหนครับอยากรู้จริง เวลน้อยอ่ะ เซาดุนเวลน้อยมากเลย เวลยาก ไปไหนไปเรื่อย ไปไหนไปเรื่อย เรื่อยไหนเรื่อยทะเลพอ โอเคป่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มนุษย์มอน โอเค wasting ไหนดีโอเคผมรู้สึกขี้เกียจนะครับก็โอเคจะปรับความเร็วขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ Fast forward speed นะครับจากคูณนี่เป็นคูณสัก8แล้วกัน คูณแน่นมันเยอะไปโอเคเนี่ย เฮ้ยย้อนกลับทำไมล่ะ นี่ก็เยอะไปเหมือนกันนะผมว่า ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ตายไปซะตาย จีเคตายชิชิชิ ครีมเมอร์ไม่ใช่อย่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้จีเคตาย ตัวอะไรโอ้บลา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 ไม่อยากได้เนี่ยตอนผมเวลก็เวลอย่างนี้แหละนะครับ ตัว โพริฮอนไม่ใช่ตัวที่อยากได้ โอ้ เวลเลเวล20มั้งไม่รู้ดิรอไปแล้วกัน ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ เฮ้ยพาจิริสุฆ่ามันไม่ใช่ตัวที่อยากได้ อุ้ยมันทำให้มึนทำให้มึนทำให้มึนช่างมัน ฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามัน มั่วใหญ่มั่ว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  โคตรมั่ว ถ้าจิกจะไม่ค่อยเข้านะครับ โอเค ไม่ใช่ตัวอยากได้โอ้ โอ้ตายตายโอ้โหฟอร์เตอร์มา กินไปเอาคีน้ำ โอเคตัวไปอะไร โปรเรียนเรไลออน ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ ไปโปรเรียนไลออนเหมือนเดิมไม่ใช่ตัวที่อยากได้เหมือนกัน ตัวไปอะไร เลเลไลไลอินนะครับไม่ใช่ตัวที่อยากได้ ไม่ไกลล่างอีกเวล20ใกล้ๆจะเวล20แล้ว โปรไลอินนะครับไม่ใช่ตัวอยากได้ เรียกชื่อมันโคตรโคตรมั่ว โอ้แกสลี่ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ รู้ทันทีโอ้ย ตัวไปอะไรตัวไปอะไรไม่ใช่ตัวที่อยากได้ ผมอยากได้อะไรอยากได้ที่นอนไม่ใช่ตัวที่อยากได้ พาจิริสุไม่ใช่ตัวที่อยากได้น้ำอัดสายฟ้าได้ตายเลย ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ รู้สึกสลีปเปอร์กับไอตัวสปริงนี่จะหายากอ้าวสปริงนี่แหละอยากได้โอเค ลาพิสปริงแล้วกัน ปูริงสปริง ตีเข้าน้อยไหมน้อย ลาพิสปริงครั้งหนึ่งยาคิริคอลฮิตเด็กขาดลา ขอเถอะยามี โอเคน่าจะพอแล้วไปที่ back นะครับ back ไปที่โปเกบอลแล้วก็กดบอลแล้วก็ save นะครับ save ที่ save 1นะครับแล้วก็จับ ติดแล้วสปองนะครับชื่อ normal seed เหมือนเดิมนะครับสปองมาจากชื่ออะไร อันนี้คือหมูติดสปริงมีโพอยู่ข้างบนโอเค โอเค สปริงพิกโพ สปริง ไม่เอาแล้วกันตั้งชื่อว่าไอ้นี่เลยกันชื่อไทยหน่อยนะครับ โอ้ย ใคร มันไอ้ไม่ค่อยชอบกลุ่มไลน์คนแอดเข้าไปเยอะพูดคะเนี่ยโอ้ย ไข่มุกไข่มุกนะครับไข่มุก โอเคไข่มุกเรียบร้อย โอเคตัวต่อไปก็ ไปต่อเลย แกสตี้ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ถึงจะอยากได้ก็เถอะ กลายร่างแล้วโอเค จริงกลายร่างเป็นคิลเลียโอเค เฮ้ยกว่าจะกลายร่างต่อไปก็ มิกซ์ ฟอร์ฟูดสปีดคูณ2พ่อโอเค โอเค ไปนะครับไปโอเค ต่อไปก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับโปเกมอนไรรุตรา แต่ก่อนอื่นนะครับ การแลกเปลี่ยนนี่จะลืมไม่ได้นะครับสำหรับการ item take นะครับ ไม่งั้น คุณจะใช้ไออีพีแชร์มันไปเลยนะครับ โอเคแลกไปเลยแลกตรงไหนล่ะมันคนอยู่ตรงไหน จะได้อยู่ริมฝั่งนี้นะใช่ปะนี่ไง เฮ้ยนาย ความจำใกล้เต็มไม่เป็นไรผมจะแลกละ ใช่นะครับ คิดเลียนี่ก็เอาไปสาวดุน ตูดุนสาวดุนสาวดุนไปแล้วลาก่อน แต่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 ตึ๊ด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 ตึงติชได้ฮันเตอร์นะครับแล้วก็กลายร่างเป็นแกงกานะครับ เพราะว่าฮันเตอร์แกงกลายร่างด้วย Phantom โอเคชื่อเท่นะ Phantom อ่ะ Phantom Phantom กลายร่าง Phantom ชื่อเท่นะ กลายเป็นแกงกาอ่าฮะรอ โอ้กลายเป็นแกงก้าแล้ว Phantom กลายเป็นแกงก้า โอเคนายดีจังเลยโอเคพอแล้ว bye เลิกจบเนี่ย